สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับและอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการติดตามผมก็คือในเพจของ Facebook นะครับ CBR Party คลิปวิดีโอแต่งซ่อมและท่องเที่ยวครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็ง่ายๆในการ ปรับตั้งสายคลัตช์กันนะครับในเรื่องของคลัตช์นะครับคลัตช์มือของ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ เรานะครับโอเค มาดูกันเลยครับ อย่างที่รู้ๆกันดีนะครับว่า CBR เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็เป็นระบบคลัตช์มือนะครับ แล้วก็หน้าที่หลักๆของคลัตช์เขาก็คือในการส่งถ่ายกำลังงานนะครับส่งสายกำลังงานจากเครื่องยนต์ไปยังระบบเกียร์นะครับ แล้วก็ในทางกลับกันเวลาเราใช้ Engine Brake นะครับ พลังงานก็จะส่งผ่านจากชุดล้อนะครับมายังเกียร์ แล้วก็ผ่านคลัตช์แล้วก็เข้าไปยังห้องเครื่องยนต์นะครับ ทีนี้รายละเอียดของ คลัตช์นะครับก็จะเป็นยางหุ้มคลัตช์อย่างนี้นะครับ ก็เอาไว้ป้องกันฝุ่นนะครับทำให้อายุการใช้งานนั้นยาวนานมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าเราดึงลูกยางนี้ออกมา เราก็จะเห็นข้างในก็จะเป็นชุดปรับตั้งนะครับ ชุดปรับตั้งความตึงความหย่อนของสายนะครับ ทีนี้เราก็จะมีสองชุดนะครับ ชุดที่อยู่ด้านในตัวตัวนี้นะครับ ตัวตัวตัวแต่ว่าตัวตัวโตนะครับ ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับเนี่ยก็คลายล็อกแล้วก็หมุนไปจนสุดเลยนะครับ แล้วก็หมุนปรับตั้งตัว คลัตช์นะครับ ทีนี้นอกจากเราจะตั้งได้จากตรงนี้แล้ว เราก็ยังสามารถตั้งได้ที่บริเวณ ช่องแข้งด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับตั้งได้เช่นกันโดยใช้ประแจปากตายเบอร์สิบสองนะครับในการหมุนฮะ ยืดหดลง แต่ตัวนี้ผมปรับลงมาจนสุดแล้ว เพราะว่า ผมใส่ handlebar นะครับ ใส่ handlebar ก็สายมันเลยมันเลยต้องใช้ยาวขึ้นนะครับ สายเลยต้องใช้ยาวขึ้นนะครับ สายที่ผมใช้ก็ไม่ใช่ ซี บี อาร์ แล้วก็จะเป็นของ ตอนนี้ผมเปลี่ยนสายใหม่สายเดิมมันขาดไปใช้ของ เอ็ม ที เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม ที เอ็กซ์ ทีนี้นะครับก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆก็คือ ในการปรับตั้งสายนะครับ ควรจะนำตัวเขาเรียกว่าร่องบากนะครับหันมาบริเวณด้านหน้าของตัวรถนะครับ นะตัวรถเนาะร่องบากเนี่ย ร่องบากนี้ทำไมนะครับ เพราะว่า จากผมสังเกตหลายๆครั้งนะครับ ก็คือไอ้ตัวตัวขอบของร่องร่องบากนะฮะมันจะถูกับสายคลัตช์ที่อยู่ด้านในนะฮะ มันจะทำให้กินสายแล้วก็สุดท้ายก็ขาดในที่สุดนะครับ โอเค มีอะไรอีกล่ะ ทีนี้ การปรับตั้งตั้งยังไงตั้งมากน้อยแค่ไหนฮะสำหรับผมเองผมก็ ผมก็อย่างที่ผมเคยทำในวิดีโอก่อนหน้านี้ก็คือผมตัด ครับตัดออกทำไมถึงตัดออกเพราะว่าผมเป็นคนใช้ใช้คลัตช์ที่ค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรอะชิดชิดกับตัว ตัวประกับนะครับ ชิดชิดกับตัว ตัวแฮนด์นะครับเพราะว่าผมต้องการให้นิ้วผมอยู่ในตรงข้อประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ครับมันจะได้เยอะง่ายนะครับและทีนี้พอพอมันชิดชิดเนี่ยคราวนี้ก้านที่มันยาวออกมามันก็จะหนีบนิ้วผมนิ้วเอ่อ เอ่อชี้ นิ้วนิ้วนาง ใช่ไหมนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับก็เลยต้องต้องตัดออกนะ แต่ว่า ซี บี อาร์ ของเราก็เป็นรถที่มีคลัตช์ที่ถือว่านิ่มนิ่มนิ่มมากนะครับนิ่มมาก ก็แค่สองนิ้วก็เยอะได้อยู่แล้วผมก็เลยต้องต้องต้องปรับลงมาต่ำๆนะครับ ต่ำประมาณนี้แต่ว่ามันไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับว่าจะต้องอะไรยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูแต่หลักๆเลยก็คือตัวปรับมันก็อยู่ตรงนี้นะครับก็ลองปรับสั้นยาวแต่ที่สำคัญก็คืออย่าอย่าปรับตึงเกินไปนะครับถ้าปรับปรับตึงแบบให้ตัวไม่ได้เลยแน่นแน่นๆเลยเนี่ยมันจะทำให้เอ่อเขาเรียกอะไรมันเกิดการเลียคลัตช์ตลอดเวลาเนี่ยของเราก็สึกหรอไปเร็วแล้ว บางทีอาจจะส่งผลเสียทำให้เอ่อเขาเรียก ชุดชุดคลัตช์มันดุ้งมันดุ้งมันสะดุด นะ ดังนั้นก็ต้องเปลี่ยน อ่ะโอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับเรื่องของคลัตช์มือนะครับ ก็ สุดท้ายก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการ Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ